สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ อยู่ผม Sir Uric เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาลองดูว่า มันยิงช้างจริงได้ไหม โอ้โห ไปไกลไปหน่อย ตื่นมาก็เจอกับฝูงช้างเลยนะฮะ วันนี้ผมจะไปสำรวจเกาะแล้วกันนะครับ ดูซิว่ามีเกาะไหนที่น่าไปสุด อืม ไปเกาะใหญ่สุดเลยเนาะ เกาะที่ด้านขวานะฮะ ริมขวาสุดเลยนะ โอเค เกาะนี้แหละ แต่ตอนนี้ผมต้อง ลองจัดการช้างก่อน เออ โดนเว้ย แต่มัน มันไม่เห็นจะเดือดร้อนเลย โอ้ยมาละ มาละ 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 อืม ดูมันขึ้นมาได้ไหม มันก็ขึ้นไม่ได้นะครับ ผมว่าตรงนี้เป็นที่ล่าสัตว์ได้ค่อนข้างดีเลยเนาะ แต่ธนูผมจะพังแล้ววะ อ๋อ โอเค โอเค สร้างไว้แล้ว มันทำลายบ้านเราได้ไหมวะ อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าจะลองดูแล้วกันนะครับ ว่าจะข้ามมันได้ไหม โอ้โห ธนูพัง ดูผมมีธนูที่สร้างอยู่เมื่อกี้เป็นธนู อืม นี่ ธนูกระดูกนะครับ ป้าเขาให้ ผมไม่ได้กะว่าจะมาฆ่ามันนะ แต่ตื่นมาแล้วเจอพอดีว่า มันจะสามารถที่จะทำให้ ให้บ้านของผมเนี่ยเป็น ที่แบบ โจมตีสัตว์ได้ไหมนะครับ ซึ่งผมก็พิสูจน์ว่ามันได้นะ แต่ว่าต้องรอให้สัตว์นี่มาใกล้เราหน่อยนะครับ เช่นผู้ช้างนี่เป็นต้นนะ ดู ซัดเลย เสียงอาจจะแปลกๆนะเพราะผมไม่ค่อยสบายช่วงนี้ฝนตกแล้วก็อากาศร้อนไม่รู้เป็นไรนะ มันแบบ ไปเรื่อยอากาศนะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยว ฝน เอ่อ ทำให้แบบ รู้สึกแปลกๆนะฮะ ทำให้ไม่สบายได้ โอเค ตัวสุดท้ายแล้ว บ่นเรื่องสุขภาพไปซะนานเลยนะครับ ดอกสุดท้าย โอเค เรียบร้อย ก็ฆ่าช้างไปสามตัวนะครับ เปิดเกมมา ก็ถือว่าสุดยอดนะ ผมมีลูกธนูเท่าไหร่ มีลูกธนูอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด โอเค ผมว่าผมพร้อมแล้ว อาหารพร้อมอะไรพร้อม ผมว่าจะลองไป เอ้า ช้างมาจากไหนอีกเนี่ย อืม เยอะจัง มาตามหาแม่ปะเนี่ย เวลาแม่อยู่ก็ไม่มา โอ้ ตัวเล็กแต่มีงายาวมากเลยนะครับ โอเค อ่ะ เรียบร้อย เกมผมพร้อมแล้วที่จะเดินทางไป หาเกาะที่ต้องการนะ ตอนนี้ถ้าผมลงจากที่สูงนี่มันจะไม่ตกเลยนะ มันจะค่อยๆไล่ลงมา โอ้โห ตรงนี้เป็นที่เกิดช้างนะครับ ช้างเกิดบ่อยมากเลย แต่ผมจะไม่สนใจช้างนะ ผมจะไปเกาะที่ว่าเลย โน่นนะ ตรงโน้นเลยนะ ข้างหน้าเราเห็นอยู่ไกลๆนะฮะ ไม่เป็นไร พายเรือแป๊บเดียวนะฮะ ไม่ได้พายนานแล้วดิ ไม่รู้จะพายได้หรือเปล่า อืม ถอยหลังก่อน อืม แล้วก็ เอียงไป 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 มันหันหน้าเรือเข้าหาเกาะนะครับ โอเค หาข้างหน้า มันก็ ก็พายค่อนข้างง่ายนะ เราแค่ หมุนให้มันไปตามที่เราต้องการแค่นั้นเอง ดูซิว่าเราหันหน้าตรงไหม โอเค ตรงแล้วนะครับ แค่ตรงไปเรื่อยก็จะถึงเกาะเอง โอ้ น้ำใสมากเลย เอาล่ะ ตอนนี้ผมพายเรืออยู่ เดี๋ยวอีกหน่อยถึงเกาะแล้วผมก็จะ ตัดมาเลยแล้วกันนะครับ ถึงเกาะแล้วค่อยว่ากันนะครับ โอ้ เจอแล้ว เมื่อกี้มาไม่เห็นเจอ พออยู่ดีเกาะโผล่มา ถือว่าเป็นเกาะที่ใหญ่มากเลยนะฮะ ถ้าผมมีโอกาสก็จะ สร้างที่พักไว้ตรงนี้เลยนะ ดีไหม หาไม้หาอะไรแล้วก็สร้างที่พักไว้นะครับ เป็นบ้านพักตากอากาศของเราได้เลยนะครับ มองจากตรงนี้ก็ถือว่าเกาะใหญ่มากเลยนะ โอเค เราใกล้ขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะ ตอนนี้ผมก็พยายามไม่ให้วิวมัน บังเกาะนะฮะ ดูซิว่าเกาะมันสวยแค่ไหน โดยผมเอา โอเค จะให้เห็นเกาะชัดๆ สวยมากเลยนะครับ ดู ดูวิวก่อน ดูวิวก่อน อืม ตรงนี้ โอเค อืม สวยมากเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะฮะ หรือว่ากำลังจะเช้าไม่แน่ใจ อืม มันน่าจะเช้ามากกว่านะ ดูจาก แถบเครื่องมือแล้วผมก็ยังงงอยู่ว่ามันคือพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกนะ ดูซิว่ามันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะครับ ถ้าเพิ่มขึ้นก็คือพระอาทิตย์ขึ้น ถ้าลดลงก็คือพระอาทิตย์ตกนะฮะ แต่มองไปเห็นบนเกาะเนี่ย มีม้าลาย เอ่อ ม้าลายน่าจะได้อยู่นะฮะ อาหารมีต้นมะพร้าวเยอะมาก ซึ่งก็เป็นแหล่งวัตถุดิบในการสร้างบ้านเราได้เลยนะครับ วันนี้เราแค่สำรวจเกาะพอนะ เอาขึ้นตรงนั้นแล้วกันนะฮะ น้ำตื้นๆนะ พายเลียบฝั่งไปแล้วกัน ตอนนี้ก็ถึงแล้ว หวังว่าคงไม่มีสัตว์ร้ายนะ แต่ว่าถ้าเห็นว่ามีสัตว์วิ่งๆเงี้ย มันน่าจะมีการล่าอาหารเกิดขึ้นนะ มีนกด้วยนะครับ มีนกด้วย โอเค อ๋อ ม้าลาย ไม่เป็นภัย มีนก ตัวเล็กๆ โอเค ถึงแล้ว ลงไปสำรวจเกาะกันนะครับ คงไม่เป็นอันตรายนะพวกนี้นะ ดูเกาะของเรา โอ้ ก็ถือว่าเป็นเกาะนี้ก็ไม่ต่างจากเดิมสักเท่าไหร่นักนะฮะ แทบจะเหมือนเดิมเลยก็ว่าได้นะครับ รู้สึกว่ามีสัตว์ร้ายไหม พวกที่สัตว์กินเนื้อหรือสัตว์ดุร้าย พวกหมี พวกเสือ สิงโต หรือว่าช้างอะไรพวกนี้นะ เท่าที่ดูไม่มีนะ อืม ไม่มี ไม่มี โอเค สรุปว่าเป็นพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ ตอนนี้สวยมากเลย อืม มีต้นมะพร้าวซะส่วนใหญ่ แล้วก็ไม่มีอะไร โอเคงั้นผมจะมาสร้างบ้านที่ตรงนี้กันนะ เป็นบ้านหลังเล็กของเรานะ เอาไว้แบบเป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ เอาเป็นบ้านตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะ หลังตรงนี้เลยนะฮะ สวยๆเลย เดี๋ยวผมไปล่าต้นมะพร้าวข้างล่างก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ผมได้วัตถุดิบครบแล้ว สิ่งแปลกประหลาดที่เกิดขึ้นบนเกาะนี้นี่ก็คือต้นไม้ที่ตัดแล้วนี่ มันไม่หายไปนะฮะ ซึ่งปกติแล้วตัวเกมจะทำให้มันหายไปนะครับ แต่ที่นี่ไม่หายไป และสิ่งที่หายากก็คือกิ่งไม้นะครับ กิ่งไม้จะหายากมาก กิ่งไม้ไฟเบอร์พวกนี้หายากมากเลย หินนี่ยังไม่เจอนะตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะฮะ แต่นี่ผมสร้างเสร็จหมดละ ผมลองสับต้นไม้ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ โอเค มันก็จะล้มลงไปอย่างนี้ แต่มันก็จะไม่หายไปนะฮะ ซึ่งปกติมันจะหายไปครับ มันล้มเต็มไปหมดเลยนะฮะ เอาละ เรามาสร้างบ้านดีกว่า เราจะหันหน้าบ้านของเรานี่ไปทางทิศตะวันออกนะ แต่สร้างบ้านหลังเล็กๆพอนะครับ เอาให้ติดต้นไม้เลย กลางคืนนี่จะได้มี อ่า เขาเรียกว่าอะไร ลูกมะพร้าวหล่นลงมา โอ้ ตรงนั้น ตรงนั้นน่าจะเป็นหมีหรืออะไร ฮิปโปอะไรสักอย่างนะครับ แต่ช่างมัน เรามาสร้างบ้านก่อน โอเค ตอนนี้เราได้ฐานแล้วนะฮะ ต่อมาก็ปูพื้นแล้วกัน อยู่ไหนฮะ โอเค ปูพื้น ผมจะสร้างแค่หลังเล็กๆพอนะครับ แล้วก็ใส่บันได โอเค แล้วก็ใส่ประตู ทำแบบเล็กเล็กมากเลยนะ โอเค ได้ประตูแล้วก็มาสร้างผนังกัน ผนังผมใช้เป็นหน้าต่างทั้งหมดเลยนะฮะ เรานอนได้นะครับ แค่นี้แหละ ไม่ต้องอะไรมากมาย ใส่หลังคา ไม่หันหน้าไปทางไหนเนี่ย ต้องดูก่อนนะครับ เพื่อความสวยงาม โอเคได้ อ่า เราได้บ้านแล้ว เนี่ย โอเคนะครับ เราก็สามารถที่ไปอยู่บนบ้านหลังนี้ได้นะ เวลาที่เรามาเที่ยวเกาะนี้ เราก็สามารถที่จะปิดประตูนอนได้เลย เข้าบ้าน เข้าบ้าน อุ้ย ไปสับบ้านอีก อืม ปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่า แล้วก็นอนกับพื้นได้เลยนะครับ นอนได้ไหม <laughs> พอได้นะ โอเค พอตื่นมาก็ออกมาชมวิวธรรมชาติได้สวยงาม บนนู้นมีช้างตัวเบ้อเร่อเลยนะฮะ อยู่บนภูเขาม้าลายวิ่ง ฝูงสัตว์เต็มไปหมดเลยนะครับ อืม สวยงามทีเดียวนะฮะ เอาล่ะนะ สำหรับวิดีโอนี้ก็เพียงพอจะเป็นแค่นี้แหละนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการมาสร้างบ้านพักตากอากาศที่เกาะแห่งใหม่ แล้วก็มาดูว่าเกาะยังเหมือนเดิมอยู่ไหม ว่ามีอะไรอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะฮะ และมีอย่างหนึ่งนะฮะที่สำคัญมากๆในการเดินทางมาเกาะนี้ก็คือต้องพกกิ่งไม้มาด้วยนะครับ ว่ากิ่งไม้ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เอาละฮะสำหรับวิดีโอนี้ก็เพียงพอแต่เพียงแค่นี้แหละครับ ขอบคุณมากนะสำหรับทุกการรับชมนะฮะขอขอบคุณอย่างสุดซึ้งเลยนะฮะสำหรับทุกการติดตามนะฮะสุดท้ายนี้นะผมก็ขอกล่าวว่าขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ